รถ Mazda ครับ BT-50PRO นะครับ ครับท่านที่มีรุ่นนี้อยู่นะครับ วันนี้ครับพี่เล็กจะโชว์ครับการถอดหน้ากากให้ดูกันนะครับ ด้วยวิธีการนะครับ
เริ่มเลยนะครับ ถอดชิ้นแอร์เอาก่อนนะ ทีนี้ก็ยกออกได้เลย
ครับ ออกมาแล้วนะครับ หนึ่งชิ้นใหญ่นะครับ ครับก็เสร็จสิ้นครับการถอดนะครับ หน้ากากพร้อมด้วยวิทยุครับรถ MAZDA BT-50PRO นะครับวันนี้โดยช่างเล็กของเรานะครับ ครับถูกใจไงช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมยังหวน Paisarn Technic ครับและก็
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ